สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะมิ้นก็จะพูดถึงเรื่องโทษของการใส่ปุ๋ยบอนสีนะคะ ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้เนาะนอกจาก2สิ่งนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ผงชูรสนะคะเพื่อนๆ ซึ่งหลายๆท่านเนาะก็ได้นำผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยมาใช้ในการบำรุงบอนสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงเขาเพื่อที่จะให้เขานั้นมีการแตกหนอแตกรากเร็ว ต้นใหญ่ใบแข็งแรงนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะ เราก็มารู้จักกับผงชูรสกันก่อนเนาะ ในตัวผงชูรสนี้นะคะเพื่อนๆเขาก็จะมีสารกลูตาเมตนะคะ ที่จะไปช่วยกระตุ้นรากแล้วก็เร่งการเจริญเติบโตของพืชของเรานะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นบอนสีของเรานี้เนาะ นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ในปริมาณที่ไม่เหมาะสมนะคะเพื่อนๆ หรือว่าใช้ในปริมาณที่เยอะมากเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้บอนสีของเรานั้นตายได้นะคะเพื่อนๆ ข้อแนะนำในการใช้นะคะ เราก็ควรใช้กับต้นบอนสีที่มีการเจริญเติบโตหรือว่าแข็งแรงแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ควรนำเขามาใช้ได้เนาะแต่ว่าต้นบอนสีที่เขากำลังจะเจริญเติบโตหรือว่าต้นบอนสีที่เขามีความอ่อนแอเนี่ยมิ้นจะไม่แนะนำให้ใช้นะคะ เพราะว่าในตัวผงชูรสเนี่ยเขาจะไปยับยั้งการจะสร้างรากการเจริญเติบโตของต้นบอนสีทำให้บอนสีของเรานั้นชะงักการเจริญเติบโตโตช้าได้นะคะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นโทษของการใช้ผงชูรสที่ไม่ถูกวิธีนะคะ ถัดมานะคะเพื่อนๆเราก็มารู้จักกับเครื่องดื่มชูกำลังเนาะเพื่อนๆเคยสังเกตกันไหมว่า เวลาที่เราเหนื่อยๆเราเพลียแล้วเรามาดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ก็เพราะว่าในเครื่องดื่มชูกำลังเขาจะมีวิตามิน B สูงนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำตาลซูโครสนะคะ ต้นไม้หรือว่าต้นบอนสีของเราก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเขาอยู่ในสภาพที่อ่อนแอนะคะ ต้องการฟื้นฟูต้องการบำรุงนะคะ เราก็ควรนำเขามาใช้นะคะ จะทำให้เขานั้นมีการเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ ช่วยเร่งรากเร่งดูดซับสารอาหารได้ดีขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็เหมือนกับว่าเขาป่วยเนาะถ้าเขาป่วยเนี่ยเราก็ควรให้ ใช้เครื่องดื่มชูกำลังให้เขานะคะเพื่อนๆ แต่นะคะก็มีข้อควรระวังในการใช้นะคะ เพราะว่าในตัวเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเขาจะมี เขาจะมีน้ำตาลซูโครสนะคะซึ่งจะเป็นอาหารชั้นดีของเชื้อโรคของเชื้อราได้เลยนะคะเพื่อนๆถ้าเรานำเขามาฉีดรดฉีดพ่นทางใบเนี่ยก็จะทำให้มีสารตกค้างนะคะ แหล่งเชื้อโรคมดแมลงก็จะมาเกาะกินบอนสีของเรานะคะก็จะทำให้บอนสีของเรานั้นติดเชื้อโรคได้ง่ายนะคะเพื่อนๆนี่นะคะก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะในการใช้เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ใช้ผงชูรสให้ถูกวิธีนะคะเพื่อนๆ สรุปสั้นๆง่ายๆนะคะในการใช้เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ใช้ผงชูรสนั้นเขาก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะเราก็ควรใช้เขาด้วยความระมัดระวังนะคะเพื่อที่จะให้บอนสีของเรานั้น เติบโตได้อย่างสวยงามเหมือนต้นนี้เลยนะคะนี่นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปถัดไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.